สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมา unbox เกม Destinies
Have you any idea why?
ก็ตามที่สัญญาครับ ก็จะมา unbox ให้ดูคอนเทนต์ของเกมนี้ต่อนะครับผมซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่าราคาคุ้มค่ามากนะก็ลองไป search ใน Shopee ดูได้นะครับ ถ้าอยากได้เนี่ยก็ไปดูร้านสปอนเซอร์ผมแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น b w i s h หรือ Mean Book นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรียกว่าติด top สิบ ของใครหลาย ๆ คนในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็ในปีนี้ก็น่าจะมี Kickstarter ออกมาเพิ่มเติมตัวเสริมด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอตัวหลักกับตัวเสริมไอตัวหลักของกล่อง retail กล่อง Kickstarter มันต่างกันอะไรยังไงนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว retail นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดว่ามันมี promo อะไรใน Kickstarter เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ retail ถูกกว่า แล้วก็ขาดเหลืออะไรก็รอ Kickstarter ที่มันกำลังจะออกมาในอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปดูได้นะครับ ตามร้านที่ผมบอกเลยนะครับ b w i s h หรือ Mean Book นั่นเองนะครับผมถ้าดูคลิปนี้แล้วอยากได้แล้วไปซื้อร้านอื่นบอกเลยว่าใจร้ายมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมฝรั่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ยกให้เป็น top สิบ ของปี สองพันสิบเอ็ด ของเขาครับผม b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก ก็ตามนั้นครับช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่นเกมเลยนะครับผมเอาเวลาไปเมื่อทำออกแบบบอร์ดเกมนะครับแล้วก็รวมถึงไม่มีลูกค้าที่ร้านด้วยก็ไม่รู้จะเล่นกับใครนะครับผมก็มา unbox ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับไว้มีโอกาสได้เล่นเนี่ยก็จะมาสาธยายให้ฟังกันว่าผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับอ่าเพราะว่าโหก็ผมก็พยายามเก็บเกมที่ควรมีตลอดนะอ่าเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่พลาดอ่างานผลงานออกแบบของที่แบบเรียกว่า masterpiece แต่ละอันเนาะหลักๆแล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็ดูรีวิวต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับผมเห็นอันไหนน่าสนใจก็สั่งมานะครับเผื่อที่สักวันหนึ่งจะได้เล่นมันแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับอ่ะดิสนีย์ครับเปิดกล่องมาบรืนเกมนี้แบบ ยาวนะอ่านี่คือก็บอกอยู่ว่ายาวเท่าไหร่นะครับเล่นได้หนึ่งถึงสามคนนะครับช่วยกันผจญภัยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมโซโล่ที่โอ้โห แค่นี้ก็รู้สึกว่าคุ้มราคามาแล้วนะคือราคามันไม่ถึง สองพัน ถ้าจะไม่ผิดถ้า สองพัน ก็ สองพัน ต้นๆนี่แหละผมจะไม่ผิดแล้วแต่จำไม่ได้แล้วแต่คือแบบจำได้มันถูกมากเว้ยคือผมเห็น miniature เห็นอะไรที่มันให้มาตอนที่แบบไปดูรีวิวอะไรเงี้ยผมรู้สึกมันน่าจะแบบหุ้ยน่าจะแบบเกือบ สามพัน อะไรเงี้ยอย่างถูกเลยน่าจะ สองพันหกร้อย อะไรเงี้ยนะครับหรืออาจจะ สามพันสี่ร้อย อะไรเงี้ยปรากฏว่าโอ้โหราคามันถูกจังวะก็เลยลองสั่งมาบอร์ดเป็น double layer ด้วยนะครับเห็นว่าเป็นรูอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ผมชอบมากคือมันมีอันเนี้ยมาปิดไว้ทำให้สำหรับคนที่ชอบในการเก็บบอร์ดเกมแบบเป็นแนวตั้งเหมือนผมเนี่ยถูกใจสุดๆไปเลยไม่ต้องกลัวว่าของมันจะร่วงไปไหนมาไหนนะครับอ่านี่ก็จะเป็น punch board นะครับผมเป็นโทเค็นต่างๆเงิน นะครับแล้วก็โทเค็นต่างๆมีแค่นี้เองนะครับไม่ได้เยอะตอนนั้นก็จะเป็นการ์ดเป็น miniature อันเบิ่มเลย นะแต่พวก miniature โอ้เจ็บอ๋อเจ็บปีกมันคมอ่าแล้วก็จะมีพวกอันนี้เป็น miniature ชาวบ้านน่ารักดีนะตัวเล็กๆนะครับผมก็เรียกว่าใช้ได้นะครับสวยงามด้วยนะละเอียดนะครับเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ ดูความละเอียดมันไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ละเอียดไหม ตัวโคตรเล็กเลยโคตรละเอียดเลยสวยงามมากเกาะไหล่รอยยับเสื้อผ้านะครับมีแบบอุปกรณ์อะไรแขวนอยู่ที่เกาะด้วยนะครับดูดีจัดนะครับดูดีจัดเรียกว่าแบบอ่า production ใช้แบบดีดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ miniature นะครับอ่าต่อไปมาดูอันนี้นี้ก็มีฝาปิดดูดิคือทำให้การ์ดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงซิปเว้ยเราก็แค่แบบใส่ยัดเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าใส่ซองได้ไหมนะใส่ซองอาจจะล้นก็ได้นะเดี๋ยวต้องมาว่าอีกทีนะครับแต่ว่าเกมพวกนี้เอาจริงไม่ต้องใส่ซองก็ได้มันไม่ได้ไม่ได้แบบเล่นบ่อยขนาดนั้นแบบการ์ดมันก็อย่างมากก็แค่แบบเลือกเลือกหยิบมาไม่ค่อยได้สับอะไรมากมายน่าจะนะถ้าถ้าเหมือนแบบ Seven Continents นะครับอ่านี่ คุณภาพการ์ดดีมากนะครับนี่เป็นตัวละครต่างๆเกมนี้ต้องเล่นกับแอปพลิเคชันนะครับเวลาจะคุยพูดคุยกับมันเราก็จะสแกนเอานะครับ อ๋อ Lucky Duck นี่ค่าย Lucky Duck เป็นค่ายที่ทำเกม Chronicle of Crime นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเอาระบบ Chronicle of Crime มาเลยนะที่แบบว่าเราจะต้องสแกนเพื่อพูดคุยกับคนนู้นคนนี้มีเยอะมากมายทำไมกันลักลักไม่ใช่ <laughs> คือคืออะไรกูอะนะครับพอดีโอเลี้ยงครับดีดโอเลี้ยงกินโอเลี้ยงมาอ่านะครับนี่ก็เป็นอาวุธต่างๆนะครับก็มีให้สแกนเช่นเดียวกันนะอย่างเงี้ยมีม้ามี มัน spoil ไหมไม่ spoil หรอกให้ดูเฉยว่าให้รู้ว่าอาวุธมันมีหลากหลายมากบางอันก็มีซ้ำๆกันนะครับซ้ำๆกันก็มีพวกอุปกรณ์อะไรที่แบบใช้พื้นฐานนะอ่าเพราะว่าเกมนี้มันเล่นได้หลายคนไงบางทีแบบเราอ๋อโหมีการ์ดอีกนะครับอยู่ข้างล่างนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น item เพิ่มเติมนะครับ herbs ก็เป็นพวกสมุนไพรมีเยอะเลย medicine ยาแอลกอฮอล์ซอสนะครับดาบโอ้โหเยอะมาก torch อ่าคบเพลิงใช่ไหม trap rope อ่า doctor mask เหรออ่าโอเคมีลูกเต๋ามีลูกเต๋าให้ด้วยเว้ย เอามาทำอะไรวะอ่านี่ก็จะเป็นการ์ดน่าจะเป็นการ์ดอาวุธอีกแล้วอะแต่มันมีหมายเลขข้างหลังด้วยนะผมไม่แน่ใจคืออะไรมันคือราคาเหรอ สิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่มันคือราคาครับสิบห้า มันมีแบบได้อาวุธแบบสุ่มแล้วต้องจ่ายเงินเหมือนซื้อของสุ่มอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ยมีแบบเปิดกาชาด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจยังไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นก็เป็นเกมผจญภัยที่ หลายคนชื่นชอบนะครับพวกฝรั่งนี้ก็มาแนะนำให้คนไทยที่รู้จักกันคนไทยไม่ค่อยฮิตเลยเนาะแบบเงียบมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ อ่า item เยอะ item เยอะมาก item เยอะมากเป็นปึ้งเลยแล้วไม่ใช่มีปึ้งแค่นี้มันยังมีอยู่ในนี้อีกนะครับอ่า แต่โอ้โหเยอะเยอะจัดอันนี้จะเป็นแผ่นโอ้ยลูกเต๋าสวย โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ข้างล่างนี่ดูลูกเต๋า สีสวยมากผมชอบสีแบบหินอ่อนอย่างเงี้ยแล้วเป็นหินอ่อนสีแบบเป็นลายหินอ่อนไหม แล้วแบบเป็นสีม่วงแล้วก็สลักข้างในเป็นทองเป็นทองแบบเป็นเปลวทองอ่ะ สลักไปเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สกรีนนะครับคือการสลักมันทำให้มันไม่ลอกยกเว้นคุณจะจงใจเอาเล็บเข้าไปขูดจริงๆอ่ะคือมันจะลอกยากกว่าง่ายๆนะครับถ้าสกรีนเนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็ลอกละนะครับ เออผมแบบเห็นลูกเต๋าสกรีนแล้วผมหยีตลอดเลยเพราะลอกจริงเล่นบ่อยๆแบบยิ่งเกมที่มันสนุกมากแต่แม่งเสือกใช้ลูกเต๋าสกรีนเนี่ยเราเสียดายนะครับอันนี้ก็สลักเช่นเดียวกันนะเป็นลูกเต๋าใหญ่ อันนี้ก็เป็นไม่รู้กันเป็น marker ไว้ mark อะไรสักอย่างนะครับที่สำคัญคือเนี่ย miniature จัดเต็มมากนี่เป็นแผนที่นะครับที่เกมนี้เป็นเกมผจญภัยแบบ Open World เราจะเดินไปไหนก็ได้นะครับพอเดินปุ๊บเนี่ยในแอปพลิเคชันก็จะบอกว่าให้เราเอาแผ่นหมายเลขนี้เอามาต่อเนี่ยเนี่ยมันจะมีหมายเลขหมายเลขแปดหมายเลขสามสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับเราก็เจอพื้นที่ใหม่ๆเรื่อยๆแล้วแต่ละพื้นที่ก็จะมี interaction มี เอ็น พี ซี มีอะไรยืนอยู่เราก็สามารถไปคุยเขาได้ผ่านการสแกนอย่างนี้นะครับแล้วก็หรือเจอ monster อะไรเงี้ยก็จะมีระบบต่อสู้น่าจะต้องใช้ลูกเต๋าแล้วเนาะเพราะให้ลูกเต๋ามาเยอะขนาดนี้นะครับ double side ไหมไม่ไม่ไม่ double side นะครับเป็นเป็นฝั่งเดียว แต่อีกฝั่งนึงเหมือนเป็น artwork ที่แบบเหมือนมีเมฆปกคลุมอยู่นะก็สวยดีนะครับ โอเค อาจจะแบบเฮ้ยเห็นคร่าวๆแต่แผนที่ไม่เปิด ขอดูข้างใต้กล่องเผื่อมีเซอร์ไพรส์แม่งมีเกมที่เซอร์ไพรส์ใต้กล่องเลยนะงั้นเราต้องไม่พลาดเดี๋ยวขอเปิดนะ ไม่มีกล่องโล่งๆโอเคจบนะครับ เฮ้ย ใส่กลับยากด้วย โอเคเรียบร้อย อ่ะขออนุญาตใส่กลับไหนๆเนี่ยก็ไหนๆนะครับผมมีตัวเสริมด้วยนะครับเดี๋ยวเอาตัวเสริมมาให้ดูด้วยนะ ไอ้เฮ้ยใส่เออ <laughs> โอ้ย มันจะขนาดนั้น คือที่เห็นอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับมันมีขาตั้งกล้องขวางหน้าผมอยู่ผมก็เลย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอเค นี่อย่างนี้ชิปชาร์ปโอ้โห ทุกอย่าง insert ชอบมากชอบมากเลย perfect มาก เกมที่มี insert นี่มันเกมที่แบบทำให้เราแบบ ทำนู่นทำนี่ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยเวลาหยิบของเวลา set up อะไรเงี้ยนะครับเวลาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เสียมันเก็บง่ายด้วย เรียบร้อยครับ Destiny อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกกล่องไหมนะครับก็จะมีกล่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออ่า Sea and Sea of Sand นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะแยกกันเลยไหมนะหมายถึงแบบเฮ้ยถ้าเราจะเล่นภาคนี้ก็ต้องเล่นแต่ภาคนี้อะไรเงี้ยของของหลักเก่าไม่รวมอะไรเงี้ยหมายหมายถึงเนื้อเรื่องนะแต่ item ก็น่าจะรวมกันได้เวลาแบบซื้อ item อะไรเงี้ยก็จะมีทั้ง item จากภาคหลักและภาคเสริมก็ยิ่งทำให้การผจญภัยของเราเนี่ยหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีภาคใหม่มาอีกด้วยนะนะครับมาดู content ในกล่องนี้กันดีกว่านะครับก็จะมี miniature จำนวนหนึ่งนะครับเอ้โอ้โหยักษ์จินนี่ บัลเริ่มหึมนะครับนี่เทียบกับ scaling ของคน คนตัวแค่นี้ แต่คนอย่างนี้อย่างที่ให้ดูกล่องเมื่อกี้เนาะก็คือแบบตัวละครมันเนี้ย ละเอียดมากนะครับละเอียดมากเห็นตัวเล็กๆนี้แล้วก็ ขยับขาตั้งกล้องหน่อยอ่ะ ก็จะมีการ์ดอ๋อ content ไม่ได้เยอะมากนะแต่กล่องมันดันทำไซส์เดียวกับตัวหลักเลยก็กะว่าเฮ้ยให้วางคู่กันแล้วมัน แล้วมันแบบสวยงามนี้เหรอโอเคข้างล่างไม่มีอะไร แล้วมันจะมีร่องให้กูหยิบทำไมวะ เนี่ยมันมีร่องให้ผมหยิบครับตรงนี้แต่ว่าพอหยิบออกมาปุ๊บอ่ะข้างล่างไม่มีอะไรโดนหลอกโดนดักนะครับกล่องนี้ก็ราคาไม่แพงครับน่าจะหนึ่งพันหนึ่งร้อยถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดจำผิดขออภัยด้วยนะครับ ไปเช็คราคาในตามร้านค้าทั่วไปทีไปเช็คกับ บี วิช หรือ Minbook ก็ได้นะครับ อ่าก็มี เอ็น พี ซี เพิ่มเติมที่เราสามารถคุยได้เวลาจะคุยเราก็ต้องสแกนนะครับไม่แน่ใจว่าอ่าพื้นที่มันจะต่อเนื่องกันไหมแบบเดินขึ้นเหนือไปเดินลงใต้เรื่อยแล้วแบบมีพื้นที่ใหม่เปิดมาเพราะมีตัวเสริมอะไรเงี้ยนะครับมีชุดเกราะมีอูฐมีเรือมีดาบแบบใหม่นะครับดาบสกิมท่าอะไรสกิมต้าเหรอ อ่านไม่รู้อ่านนะมีดินปืนมีของพิเศษนะเป็นสีแดงนะครับ ดูดี มีอีกเออมีเหยี่ยวด้วยโคตรเท่อ่ะ อ่าก็เพิ่มความหลากหลายเนาะแล้วก็ทำให้ดินแดนของโลก แห่งอ่า Destiny นะครับ กว้างใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับนี่เพิ่มพื้นที่มาอีก จำนวนหนึ่งเลย อ่าอารมณ์เหมือนเล่นเกม Skyrim แล้วมีตัวเสริมเพิ่มแล้วแบบแม่งเพิ่มขอบแผนที่ไปอีก อันนี้เป็นแบบอารมณ์ทะเลทรายนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมเลยหรือว่ามันจะมีจุดวาร์ปอะไรหรือว่าแม่งเป็นเนื้อเรื่องใหม่เลย ถ้าจะเล่นเนื้อเรื่องนี้ก็ต้องแบบใช้แต่อันนี้เท่านั้น อันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวพอเล่นแล้วก็จะมาแชร์ให้ฟังแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ก็คือ ทั้งหมดแล้วของ Destinies ที่มีมาณตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใน Kickstarter มันจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมนะ แต่ว่าที่แน่นอนคือเดี๋ยวตัวเสริมจะมาอีกนะครับผมก็น่าจะเก็บแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันดูน่าเล่นมาก เราไปดูรีวิวดูอะไรแล้วก็เฮ้ยน่าเล่นน่าสนใจนะครับผมน่าจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ยากจะลืมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้